สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้แน่นอนนะคะ วันนี้มาชุดพรางแบบนี้ กันดาก็จะพาไปตามล่าหาบอนไทยกันค่ะวันนี้บอนนากันค่ะ วันนี้เวลามีน้อยค่ะทุกคน ไม่มีอะไรเปิดเปิดคลิปอะไรมากมายค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เวลามีน้อยรีบๆค่ะทุกคน โอเค ไปกันเลย อยากเจอด่างแบบต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอะ ตรงนี้ไม่มีเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า ข้ามตรงนี้เลยเนาะ ยังไงทุกคนกันดาเจอ ดูสิ ยังไง อุ้ยใบใหญ่มาก ทุกคนดูดิ ใบใหญ่มาก นี่เลย โอ้ต้นใหญ่ แต่ก็นั่นแหละ ไม่เอาไปหรอก ปล่อยไว้ <laughs> เอาไว้นี่แหละ อุ้ยตรงนู้นก็มี แต่มันล้มนะทุกคน แต่มันล้มกันดาต้องถ่ายแต่มันนิดเดียว นิดเดียวค่ะ นิดเดียวเลย โอ้โห เสียดายจัง ทำไมมันล้มอย่างเงี้ย เยอะมาก ดูสิขอขออนุญาตนั่งลง อาจจะมีต้นที่แบบว่า อยู่ข้างล่างนะคะ อาจจะมีต้นที่อยู่ข้างล่าง ดูดิ ก็ถ้ากันดาหายไปก็นั่นแหละค่ะ งูเหลือมเขมือบไปแล้วนะคะทุกคน เจอค่ะ นี่ไงด่างนิดนึง เล็กๆน่ารักเชียร์ ก็เนาะปล่อยไว้นี่แหละ เล็กๆเล็กเกินเล็กจัด มีไม่มีมีไม่มี โอ้โหถ้ามันถ้าต้นมันตั้งอยู่เราก็อาจจะเห็นชัดนะคะว่ามัน มีด่างหรือไม่ด่าง แต่นี่มันล้มไง อืม ไปเฮ้ยทางเฮ้ย ทุกคนกันนะเจอ นี่ นี่สีขาวสวยจัง สีขาวสวยจังแต่ไม่เยอะ ดูสิ โฟกัสไหมเนี่ยนี่ไง สีขาวสวยเลยอะ นี่ นี่ ว้าว ว้าวเลยอะ ว้าวเลยอะดูสิต้นเดียวกันใบเขามีไหม อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งก็ มีนิดๆหน่อยๆเหมือนเดิม ถ้าด่างแบบนี้นะคะก็จะมีเหมือนเดิม เล็กๆนิดเดียว แล้วก็เมื่อกี้กันมามองไปแวบๆเหมือนเห็นนะทุกคนนี่ นี่นิดเดียว อุ้ยทุกคน เจออีกแล้ว เจออีกแล้วทุกคน อุ้ย อู้ว้าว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  โอ้ใบนี้เยอะอยู่นะ นี่ โอ้ แสดงว่าแถบนี้นี่คือแบบเขามีเชื้อด่างนะคะเขามีเชื้อด่างเขาก็จะมีเยอะอย่างนี้แหละหลายใบเลยอะดงเนี้ย หาดีๆอาจจะเจอ อาจจะเจอแบบที่ด่างเยอะๆนะคะ แต่ว่า เนี่ย อันนู้นก็เล็กๆโอ้ย นี่ นี่ค่ะ ใบใหญ่มีไหม โอ้ย แต่ใบนี้สวยจริงทุกคน ใบนี้สวยจริง นี่ก็ถือว่าเยอะนะคะ ถือว่าเยอะเลยอะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่า ไปอีก ไปอีกค่ะ โอ้ล้มล้มกันแบบ เป็นระเบียบเชียร์ ล้มกันเป็นระเบียบเลยนะคะ ล้มกันเป็นระเบียบเลยนะเนี่ย นี่เล็กๆน่ารัก แต่คือไอ้พวกที่แบบเล็กๆแบบเนี้ย คือกันที่ที่บ้านกันดามีเยอะแล้วไงที่เคยเก็บไปอ่ะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เนาะ อืม ไปค่ะ ตรงนี้มีไหม ตรงนู้นมีไหม มีไม่มี อยากเจอแบบด่างลงก้านไปเลยอะ มันสวยอะ เนี่ยดงนี้มันแบบ คือมันด่างด่างหลายอันเลยเนี่ยหลายต้นเลยค่ะทุกคน ดงนี้มันด่างหลายต้นเลยอะ ฝั่งนู้นมีไหมเนี่ย โอ้ อยากเจอใบที่มันด่างเยอะๆอะ แบบต้นเล็กๆน่ารักอะ อยากได้แบบนั้นอะ ต้นใหญ่ไม่ไหวจริงขี้เกียจขี้เกียจขุดไป ใหญ่เกิน ใครคิดว่ากันดาควรกลับมาเอาไปก็ ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะคะ <laughs> กันดาจะได้กลับมาขุดไป เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งมาเห็นใบนี้ นี่ ใบนี้ก็ได้อยู่ค่ะทุกคน อ๋อ ได้อยู่นะ ต้นเขาก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ด่างก็สวยอยู่ เอาไปดีไหมเนี่ย แต่มันก็สีขาวนะ มันด่างสีขาวกานดาชอบด่างสีขาว มันก็สวยดี อุ้ยตรงนู้นก็มี นี่นี่นี่หน่อยนึง โอ้โห นี่มันดงมันเลยนะเนี่ย เอาไปสักต้นดีไหมทุกคน อืม มีไหมมีไหม มีปะ ขอแบบด่างเยอะๆหน่อย หรือว่ากานดาควรเอาต้นนี้ไป เออ มันไม่ใหญ่แล้วมันก็ได้อยู่เนาะ โอ้เจ้าแมงวันตัวใหญ่ โอ้ยร้อน มีไหม อาจจะล้มอยู่ก็ได้ทุกคนเนาะ ดูสิ มีไหม โอเค งั้นกานดาว่ากานดาเอาต้นนี้ไปดีกว่า นี่แหละ ต้นนี้แหละ ใบเขาจะหยักๆหน่อย แต่ก็ มันน่าจะเอาไปง่ายดีค่ะ โอ้ย ง่ายไหมเนี่ย ดึงขึ้นมาถ้ามันนี้ก็ โอเค กานดาเอาต้นนี้แหละ โอ้ย แบตจะหมด ทุกคนถ้าเงียบไปก็คือแบตหมดแหละ โอ้โห เอาไงดีอะ อู้เละ เละค่ะ ความพยายาม มุมานะ โอ้ย โอ้โห หน่อไปเลยเลย โอ้ย โอ้ ทุกคน ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูที่บ้านนะทุกคน เดี๋ยวขอจบคลิปก่อน โอเคค่ะ กลับไปดูกันที่บ้านเนาะ ค่ะ ทุกคนตอนนี้กันดาก็กลับถึงบ้านแล้วนะ ดึงมาแล้วต้นหนึ่ง ดึงจะบอกว่า มันดึงยากมากอะ่ะ มันดึงยากมากเพราะอะไร เนี่ย หัวมันใหญ่มากทุกคน ดูดิ มันอะไรเนี่ย หัวมันใหญ่จริง มันมีหัวอยู่ใต้ดินอะ โอ้โห แต่รู้สึกว่าอีกใบหนึ่งเขาจะ อ่า ขาดไปนะคะ ใบหนึ่งเขาจะ อันนี้ นี่แล้วก็มาดูชัดๆ มาดูลายชัดๆ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่เหมือนจะเป็นโรคนะ ใช่ไหม เป็นโรค เป็นโรคเลยเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย แต่ที่กันดาชอบคือมันสีขาวไง กันดาชอบบอนนาด่างสีขาว แถมเพียมาตัวหนึ่ง นี่ <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงแยกไว้ตั้งหากตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแบบโรคมันติดต้นอื่นนะคะ ก็ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็จบคลิปแล้วก็เท่านี้แหละค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ติดตามด้วยนะคะ ทุกคน ติดตามด้วย กดไลค์ด้วย เม้น เม้นคุยกันด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ตอนนี้กันดาก็ต้องขอตัวเอาเขาไป ลง อ่า บล็อกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย